อีพีสอบทที่5มหาสมัยสูรเอวามเมสุกังเอกังสมัยังพควาสัจ <c oughs> สัจเพสักเกสุวิหารติกับปีละวัตถุสมิงมหาวเนมหัตาภิกขุสังเคนะสัททิงปัจจมาเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอาหารหันเตหิ ภาษหิจโรท,ทาตุหิตเทวตาเยปุเยนสันติสันนิปติตาโหติพระควันตังทัศนะยะภิกุสังคัญจะอาทะโคอตุนังสุทธาวาสากาิกานางังเทวานางังเอตทัทธะโสโห,โหอายังโขพระควาสกเกสุวิหรารติ กปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภักขุสังเคนะสัดทิงปัญจะมตเตหิพิกุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเพยุเยพูเยนะสันติปะตปะปตตาโตตนติภควันตังทัศนานะทัสนายะ ภิกุสังคันจะยันยูณะมายมปิเยณะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาพควโตสันติเกปจเจกาคาถาภาเสยามติอัทโขตาเทวตาเสยยาทาปินามะพละวาปุริโสสัมมิชิตังวาภาหังปสาเลยะปะสาลิตังวาพาหังสมมเชยะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตราหิตาภคะวโตปุระโตปาตุระหังสุอัทโขตาเทวตาภคะวันตังอภิวาทเทว,วตาเอกมันตังอัถังสุเอกมันตังอิตาโขเอกาทเทว,วตาภคะวโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสยโมปาวะนัสมิงเทวากายาสมาคตาอาคาตามหาอิมังทัสมะทัสมะธรมมะสมะยังทักขิตาเยวะอาปาราชิตะสังคันติอัถโขอ,อาปาราเทวตาภะควะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสตตาพาิกาโวสะมาทะหังสุง จิตตังอัตโนอุคุก,กะมะสะัสมะกังสุสารทีวะเนตานิขะเทวตาอินทรียานิลรขันติปันติตาติอัคคโธอป,ปาราเทวตาภควัตโตสันติเกอิม,มังคาถังอภาสิเฉตวาขีลางเชตวาปะีคังอินทขีลางโอหัตจะมะเนชาเตจลันติสุ ทาวิมามะลาจักขุมัตาสุนันตาสูสุนาคาติอัทโขอปาลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเยเกจิพุทธันชานังคเตเสนาเตคมิสันติอปากยะภูมิงปทายะมนุสังเทหังเทวากายังปริปูเลสันติติอัทาโคภควาพิขูอามันเตสี เยปุเยนะพิกเวทัสสุโลกทาตุสุเทวตาสันติปาติตาโหติตถาคตังทัศนายะภิกุสังคนจะเยปิเตพิกเวอรเหสุงอติตมันฐานังอาหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควรนตานัง เอตัปะมาเยวเทวตาสันติปาติตาอเหสุงเสรยถา,าปิไมหัางเอตระหิเยปิเตภิกเววิสันติอนาคตตมัทานังอระหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิภักขวันตานางเอตัปรมาเยวะเทวตาสันนิปาติตาภวิสันติ สยถาปิไมหังเอตาลหิจาอาจิกคิสามิพิกเวเทวกายานังนานมานิกิตยิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิเทธิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะสากกสากังมนาสิกโลถะพาสิสามิติเอวัม พพนเตติโขเพเตพิกูพะควะโตปัจจโสสูงพะควาอเตทโวจะสีโลกามนุสกัสสามิยัทธภุมมาตัสิตตาเยสิตาคิลิขับพลังปะหิตตาสมาหิตาปูถูสีหาวะสัลลีนาโลมะสัง โรมหังสาภิสัมพุโนโ,โอทาตามะนะสาสุทธาวิปัสสันมวิปสัสสน,นะมะนาวิลาพิญโยปัญจสเตยัตวาวเนกาปิละวัฒเวตะโตอามันตยิยสัทธา สัทธาสาวกเกศาสเนพระเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานาถภาิกขโวเตจะอัปปะรกรุงสุตวาพุทธสะศาสนังเตสัมปาตุรหุยานังมนุษสาสาทศาสนงอเปเกสะตะมัทธคุงสหังสะอาถะสตริง ตังเอเกสหัสานังอมนุษณาะมัทธสุงอเปเกน,นันตะมัทธขงทิสาสัพภพปพุทาอะหงตันจัสัพพังอิพินญญายาวะยวะคิตวานะจักขุมาตโตอายัสตะยิสัทธา สาวะเกศาสเนรเตเทวกายาอภิกัญญาเตวิชานาถภาิกขโวเยโวหังกิตายิสามิขิลาหิอนุปุตภโสสัตราสหาสาวะยักขาภุมมากะปิละวัตตวัถาถาวาอิทิมันโตชุติมนโตวะนะวันโตยะ,ย,ะยะสยสัิสโนโมท,าโม,ทามานาอภิกามุงพักขูนางเสมิติงวะนาง ชัสาสะหัสสะเหมวตายักษานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมโตว,วันนวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิตติงวนนางสาตาคีลาติสหาสาัสสะยักษานะน,นานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิตติงวนนาง เจเตโสราสะสหัสายคานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสินโนโมทะมานาอภิการมุงภิกขุนาสมิติงวนางเวสามิตาปัญจัสตายักขาอนัตตะวันนิโนอิทิมโตชุติมัโตวันนวันโตยัสสินโนโมทะนะโมทะมานาอภิการมุงภิกขุนาสมิติงวนาง กุมพิโลราชค่ะฮิโกเวปุลัสสกนิเวสนังพิญโยนังสัตสหัสสังยักขานังปาริยุปาสติกุมพิโลราชค่ะฮิโกโศปาขาสมิติงวนังปุริมันจะกทิสังราชาทะตะลัทโผปสาสติครับคันทัพพานังอธิปติ มหาราชายสัตสิโสปุตตาปิตัสสะพะหวอินทมานามะหัพลาอิทิมันโตจุติชุติมันโตวัน,นะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิการมงปิขูนาสติมิติวานังทักขินานจัตทิสังราชาวิรุณโหตับปัสสาสติกุ่มพันธานังอธิปติมหาราชายสัตสิโส ปุตตาปีตัสสะพะหะโวอินทมานามหัพลาอินทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยัสสิโสโมทะมานาอภิกามุงพิกขูนนางเสมิติงวานางปัชมันจทีิสังราชาวิปุลกวิรูป,ปกโขปาสาสตินาคานางอาทิติมหาราชายัสสิโสปุตตาปีตาสาัสสะ พาหโวอินทมานามหภพลาอินทิมันโตชุติมันโตว,วัน,นะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุน่งสม,มิติวะน่งอ,อ,อุตะอุตะลันจะที่สั่งราชากุเวโรตับปรสสาสติยาขานังอธิปติมหาราชายาสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพาโวอินทามานามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยัสสิโนโมทามานาอภิกามุงพิขูนางเสมิติงวานางปุริทะปุริมะทิสังทารัทะตะทตตารัตโถทักคิเนนะวิรุณหโกปัชิเมนะวิลุปักโขกุเว โลอุตตลังที่สังจตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทันทันทันลํำมานาอัทถังสุอเวกาปิละวัทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสัทธามายากุเทนตุเวเวเ,วเคนทุวิวิตูจะวิโต สหจันทนกามาเศโถจะกินนุมันทุนิมันทุจะปะนาโทโอปะมัญโยจะเทวสูตโตจะมาตะลิจินตะเสนโนจะคับคันทัพโพมะโลราชาสโนชโนสพโพอาคูปัญจะสิขโขเจวะ ติมพลูสุริยะวัชสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทัพภาสหรา,าชูพิโมทัพมานาอภิการมุงพิกขูนางสะมิติงวนางอัาคูนภา,าสานาคาเวสเวสาลาสหัตะชาการพาัตะกัรพารสัตตะลาอาคู ปายาคาสหายาติพิยามุนาทัตตะรัฐถาจะอาคูยาคายะสัสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคะสม,มิติงวนังเยนะคะลาเชสหาสาหลันติทิพทาทิ ทิชาปัคคิปักคิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนะมัชชะปตตาจิตราสุปันนาอิติเตสะนามังอภะยันตธา,านาครา,าชานะมาสิสุปันนาโตเคเขมะมะกาสิพุทโธตันหายิ สันหาสันห,หิวาจาหิอุปัตวะอุปัตหะยันตานาคาสุปันนาสละนังมะกังสุพุทธทงังชิตาวัชิรหัตเถนะสมุทังอสุลาสิตาภารโตวาสวาเวสเ,เตอ,อิทิมโตยัสสัสิโสยัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุลาธานะ เวษาสาวปจิติสุจิติจับอหารละลาโทนามูจีสาหาสาตันจะพาลิปุตตงังสัพเพเวโลจะนามกาสันในิตวาพระลิงเสนังลาหุพัฒมุปาคมุงสัมมโยทานิพัฒนเตภิกขูนังสมิติงวะนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวลุนาวาลุนาเทวาโสโมโจะยะศลาสหาเมตากลุนาิกาอาคูเทวายะสัส,สิโนสเทสเถเ,เต,เตทะสะทากายาสเพนานัตตะวันนิโนอิธิมันโตชุติมันโตว,วันนะ วันโตยัสสินโนโมทัมานาอภิกามุงพิกุนนางสมิติงวานังเวณทูจเทวาสหะรีจะอสมาจะทุเวสมาจันทัสูปานิสาเทวาจันทมาคูปุริกิตาสุริยสูปานิสาเทวาสุริยะมาคูปุริกิตา นักขัตานิปุลักขิตวาอาคูมันทภพลาหากาวาสุนังวาสะโนเศธโธสักโกปาคาปุลินทัโธท,ทะเศเตทะสะธากายาสัะเพนานัตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนะวันโตยสะสัสสินโนโมทะมานาอภิกามุงพิกขุนาสมิติงวานังอาถาคูสหภูเทวาชะละมัคคิสิก ขาลิวะอาริทกาจะโลชาจะอุม,มาปุพพะนิภาสิโนวะลุณาสหธรรมมาจะอ,อจุตตาจะอดเดชากาสูเลยัตลุจิลาอาคูอาคูวาสาวะเนสิโนทเสเตทัาสาธากายาสาเพนานัตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตว,วันณวันโตยะสัสสีโนโมทามาณาพิกามุงพิกขุนางเสมิติงว่นางสมานามหาสมานามานุษย์มานุษสุตตมาคิดถาปะทูสิกาอาคูอาคูมนโนปะทูสิกาคาถาคูฮาะโยเทวาเยจโรลหิตัสสะตะวาสิโน ปราคามหาปราคาอาคูเทวายาสาัสสินโนทเสเตเตทัสาธากายาสาเพมานาตวัน,นิโนอิทิมัโตฉุติมโตว,วันนะวันโตยาสาัสสินโนโมทมานาอิพิกามูพิกูนังสมิตินังวรังสุก,กากะลุมหาอาลุนาอาคูเวคณนะณสาสหะ โอทตา,าคายะหาปะโมขาอาคูเวทาวิจักขนาสทามตาหาลักขาชามิสกาจจยะสัสโนธนายังอาคาปะคุปะชุนโนโยทิสาอภิวัสติ ทเสเตสทศธากายาศเพนา,น,าน,นัตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทามานาอภิการมุภิขุนางสม,มิติงวันังเขมิตาดุจิตตายามากาัตตกกาจายัสสิโนลามพิตก,กาลามะเ,เถตเศฐาโชตินามาจะอาสวานิม,มา拉ตติโนนิม,มาณนะรติโนอาคู อาฐาคูป,ะละ,มมปะละนิมมัตปะละนิมิตาอเซเททัถสะทากายาสพเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตว,วันนะวันโตยาสาัสสินโนโมทามานาะอภิกามุงพิขูนางสมิติงวะนังสัะเทเตเทว,วานิกายาสพเพนานัตตะวันนิโนอามานันวเยนะอาคันชุง เย,เยจันเยทศิทะเยจันเยสัทิศาสหาปะปวุทธ,ธาชาติมัคขีลังโอคะตินนะมะนาสวังทัคเโมคะตะลางนาคางจันทังวะอส,สิตาติตังสุพรมมาปรลมัตโตปรลมัตโตจมุตตาอิทธิมัโตสหะสนางกุม,มาโลติโส โสปาคะสามิติงวะนังสหัสสรมมะโลกานังมหาพรมมาพิติพิติทติจุปปุปปุปปันโนจุติมันโตพิสมากาโยอัปสัสสีโสทัสเศธอิสลาอาคูปัจเจกาวะสวัตติโนวัตติโน เตสันจะมัญชโตอาคาหาริโตปรลิวาริโตเตจะสัพเพอภิกกันเตสินเทเทเวสพรม,มเกมาละเสเกอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทียังเอทะคันหัตถพันทะทะลาเคนะพันทะมัตุโวสมันตาปริวาเลทะมะ มาโวมุจิทาโกจินังอิทธิตตถมะาามาหาเส,เสนโนกันหาเสนังอปเะเสย,ยิอภเปเสย,ยิปานินาตละมาหัจสกังกตวาเพระวังยัถาปาวุสโกเมโคทะนยันโตววิชุโก ตถาโสปจจุทาวติสังคุโทอายะส,งยงะส,สังอาสะยังวเสตันจัสพังอภิญญายะวะวะคิตวานะจักคุมาตโตอามันตยิสธาสาวะเกสาสเนระเตสะมาลเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิขกขโวเตจะอัปตบ ปะมะกะลงสุตวาพุทธศสสาสนาเวตาราเคหิปกามุงเนสังลมมัมปิอินชยุงสเพวิชิตะสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสะหะภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ